นี่ได้แล้วนะทีนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้คือเส้นพับป้าย เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือถ้าผ้าเหลือเยอะตรงนี้ทำเป็นสองเกตคำนวณเอาคร่าวๆได้ค่ะตัวนี้ก็คำนวณอยู่ที่ เกตห่างอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งแล้วก็วัดหนึ่งนิ้วแล้วก็เกตห่างสี่นิ้วสี่นิ้วแล้วก็เกตหนึ่งนิ้วแบบนี้นะคะเราก็จะได้เกตด้านในที่เขาจะซ่อนอยู่ด้านในเนี่ยแบบนี้สองเกตนะคะถ้าคนตัวใหญ่อาจจะได้เกล็ดเดียวอันนี้เป็นเกล็ดที่ซ่อนอยู่ด้านในนะอันนี้เป็นเส้นพับป้ายของเราเราจะเห็นว่าจากเกล็ดข้างของเราตรงนี้เราได้มาแล้วหนึ่งฝั่งเนี่ยครึ่งของเอวแล้วนะคะสิบเจ็ดนิ้วคือตรงนี้เราก็อาจจะทำแบบนี้ค่ะวัดเนี่ยก๊อปลอกจากตรงนี้เลยเนี่ยเกล็ดตรงนี้วัดเนี่ยตรงนี้ช่วงนี้เท่าไหร่สี่นิ้ว ตรงนี้สี่นิ้วนะคะสี่นิ้วหนึ่งกระเบียดนะตรงนี้เราก็ขีดไปเนี่ยขีดแต่ทุกช่วงเลยค่ะเนี่ยตรงนี้ห่างกันเท่าเท่าไหร่สี่นิ้วคือสี่นิ้วหนึ่งกระเบียดนะสี่นิ้วกระเบียดขีดเกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วก็วัดช่วงนี้เนี่ยจากกลางหน้าก็ไปเป็นกลางหลังอ่ะตรงนี้แปดนิ้วครึ่งแล้ว